สวัสดีครับ ผมนุพานุพงศ์จากทีม BEECY มาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดกันเรื่องอะไร ในคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของการเอาข้อมูลออกจากตัวระบบ BEECY กันนะครับ ว่ามันมีวิธีขั้นตอนในการเอาข้อมูล Export ออกไปยังไงบ้าง เพื่อที่เราจะเอาข้อมูลนี้ไปใช้ต่อได้นะครับ ก็อันนี้ผมสมมุติตัวอย่างว่าผมต้องการเอาข้อมูลตัวใบสั่งขายเนี่ยออกมาจากระบบ วิธีการเข้าไปที่ตัวโมดูลฝั่งขายเหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้ที่หน้าไหนๆก็ตามที่เราต้องการเอาข้อมูลออกไปใช้ เราก็สามารถที่จะมากดติ๊กเลือกรายการที่เราต้องการเอาไปได้เลยนะครับ เลือกรายการเสร็จก็จะมีปุ่มให้เรากดดำเนินการสำหรับเคสนี้เราก็จะมาเลือกเป็นการส่งออกข้อมูลนะครับ กดไปเสร็จเขาก็จะแสดงเป็นหน้าตา pop-up แบบนี้ให้ ตารางฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นตัว field ที่มีเก็บอยู่ในระบบทั้งหมด ว่าที่หน้านั้นๆ มี field อะไรที่ระบบหลังบ้านเขาเก็บเอาไว้บ้างนะครับ ส่วน field ฝั่งขวานี้ก็เอาไว้เป็น field ที่เราต้องการที่จะเอาออกมา มี field ไหนที่เราต้องการจากฝั่งซ้าย เราก็สามารถที่จะกดเครื่องหมายบวกหรือว่า double click ก็ได้ เขาก็จะมาเพิ่ม field ที่ฝั่งขวาให้นะครับ ซึ่งสมมุติว่าผมต้องการดึงข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ระบบเขา default ไว้ให้ ผมอยากจะรู้ว่าใบสั่งขายนี้มีข้อมูลสินค้าอะไรที่อยู่ข้างในอยู่บ้างนะครับ วิธีการก็อาจจะใช้ตัว Ctrl F ที่ติดมากับตัว Google Chrome หรือว่า Web Browser ทั่วไปก็ได้ เราก็อาจจะมาหาชื่อ field ที่เราต้องการนะครับ ก็อย่างเช่นเคสนี้ผมต้องการรู้ว่ามันมีรายการอะไรที่ลูกค้าเขาสั่งซื้อกับเราบ้าง ก็เลยค้นหาเป็นคำว่าสินค้า ซึ่งก็จะเป็น field นี้ เรากดไปเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้ว่าแล้วเราต้องการดึงข้อมูลค่าไหนมาใช้ในการออก รายการสั่งซื้อเนี่ยก็คือมันมีชื่อสินค้า มันมีจำนวน มันมีราคาอะไรพวกนี้ มีส่วนลด เราอยากจะดึง field อันไหนออกมาบ้างนะครับ ก็มาระบุอีกทีหนึ่ง ซึ่งอย่างเคสนี้เนี่ยก็คือเราต้องการเป็นชื่อสินค้าเลย เพราะฉะนั้นก็เลยมาหาที่ตัว field ที่ชื่อว่าสินค้าต่อที่อยู่ภายใต้ตัวรายการสั่งสินค้าตัวนี้ เสร็จแล้วภายใต้ข้อมูลสินค้าเนี่ยเราก็สามารถระบุเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะได้เป็นชื่อสินค้าหรือเป็นรหัสสินค้าหรือว่าเป็นกลุ่มหรือเป็นอะไรยังไง ก็สามารถที่จะดิวดาวลงมาได้หลายเลเวลเลย สมมติว่าผมต้องการชื่อสินค้าอย่างเดียว ก็เลยมา double click ที่ช่องชื่อสินค้าตรงนี้นะครับ ส่วน field อื่นๆ สมมติว่าผมต้องการเป็นจำนวนชิ้นของสินค้าอีก field หนึ่งแล้วกัน ผมก็ใช้ Ctrl F เหมือนเดิม เราก็จะเจอคำว่าจำนวน เราก็มาเลือกว่าเราต้องการ field ไหนออกไป สมมติว่าผมเลือก field ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางขวาตรงนี้เราสามารถที่จะมาปรับลำดับเวลา Export ออกมา เขาจะเอามาแสดงผล เป็นคอลัมน์ไหนขึ้นก่อน เราก็สามารถที่จะมาปรับลำดับตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการข้อมูลทีมขายมาติดกับตัวพนักงานขาย เวลาดึงข้อมูลออกมาจะได้เอาไปใช้ต่อได้ง่าย ก็สามารถที่จะลากขึ้นลากลงแบบนี้ได้ นะครับ เสร็จแล้วก็กรณีที่เราต้องการ Export ข้อมูลนี้ออกมาบ่อยๆ เราคงไม่มาเลือก field เองทุกครั้งนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเราสามารถเซฟเป็น template ไว้ได้ ด้านขวาบนของ Pop up ตัวนี้จะมี field ที่ชื่อว่า template ตรงนี้ให้เรากดนะครับ กดไปเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือก ก็คือถ้าเรามีเซฟเอาไว้อยู่แล้ว เขาก็จะมีให้เราเลือกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังไม่เคยเซฟไว้ เขาก็จะมี ปุ่มที่ชื่อว่า template ใหม่ตรงนี้นะครับ กดไปเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีให้เราตั้งชื่อว่าเราต้องการตั้งชื่อตัว template ตัวนี้ว่าอะไรนะครับ ก็สมมติว่าผมตั้งชื่อแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดเซฟไปได้เลยนะครับ คราวหน้าเราต้องการ Export ข้อมูลชุดเดิมอีก เราก็แค่มาเลือก template ตรงนี้ อีกทีหนึ่ง แล้วระบบเขาก็จะดึงค่าที่เราเคยเซฟเอาไว้เนี่ยกลับมาให้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเราสามารถมาเลือกเพิ่มเติมได้ว่าเราต้องการ Export ออกมาเนี่ยในรูปแบบเป็น Excel หรือเป็น CSV ก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมติว่าผมต้องการเป็น Excel นี่แหละ แล้วก็ข้อมูลประมาณนี้ถูกต้องครบถ้วนแล้ว ผมก็จะมากดส่งออกตรงนี้ ระบบเขาก็จะทำการดึงข้อมูลของรายการที่เราเลือกเนี่ยออกมาให้ตาม format ที่เราเลือกแล้วก็ตาม field ที่เราเซตเอาไว้ ซึ่งถ้าเราเปิดไฟล์เขาก็จะ ทำการดาวน์โหลดตัวไฟล์ออกมาให้นะครับ ซึ่งตัวไฟล์เนี่ยจะเรียงคอลัมน์เนี่ยตามตัวหน้า pop up เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นหน้า export ข้อมูลเลยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเอาข้อมูลจากระบบเนี่ยไปใช้ต่อ ได้แหละ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีในการ export ข้อมูลแบบคร่าวๆนะครับ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางตามนี้เลย